เอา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 หลุดเหรอ หลุดเหรอ หลุดเหรอ
Put your lights out.
หลุดเหรอ หลุดเหรอ
Not time yet, mate.
นี่ไง กลัวเหรอ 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 เอาเอาตายแล้วเนี่ย ตายแล้วเนี่ย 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 ไวเปอร์แล้วกัน ผมไม่ตาย ผมไม่ตายอ่ะ เออ เออ มันจะตาย ระวังนะน่ะ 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 แล้วก็จะตายอีก ระวังตายนะครับ ระวังตายนะครับ ระวังตายนะครับ
It's not time yet, mate.
ระวังตายนะครับ บอกชาร์จได้เยอะเหรอ ชาร์จได้เยอะเหรอ ชาร์จได้เยอะเหรอ เฮ้ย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 โอ้โห เอากอบบิน มึงซ่านะใช่ไหมกอบบินมึง หืมหืมหืม หืม หืม นี่ไง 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 ต้องมีตายเหรอวะ อัพ skill ก่อน อัพ skill ก่อน งง งง โอ้โห แตกอย่างนี้ผมแตก อุ้ย เฮ้ย ถึกว่า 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 Warlock ช่วยหน่อย นี่เหรอ ไทนี่มึงเก่งเหรอ เมดูซ่าจะตายแล้ว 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 เก่งเหรอ
Structures are fortified.
They got the drop on me. Oi, one step at a time.
เอาเว้ย ช่วยหน่อย เอ้า ไวเปอร์ ยืนอย่างนี้ก็แตกสิลูกพี่ ไทนี่เหรอ เฮ้ย ไอ้เชี่ยไวเปอร์ทำไมไม่ตายวะ โอ้โห แตกอย่างนี้ นี่ไง ใส่อ้วกไปก่อน ลดเกาะ มันมีประโยชน์อยู่แล้ว ใส่ไป โอ้โห แล้วใส่สลัดขน สลัดขน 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 แล้วสโล แล้วสโล สลัดขน อ้าว อย่างนี้เรียบร้อย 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 อย่างนี้เรียบร้อยฮะ เออ มันมีไอ้นี่เหรอวะ บัตเตอร์ไฟเหรอวะ อ่ะ
The enemy's bottom barracks has fallen.
นี่ไง
The enemy's bottom barracks has fallen.
โอ้โห ผมแตกอย่างงี้ อย่างงี้ผมแตก โชว์ความถึกหน่อย โชว์ความถึกให้ประชาชนหน่อย ผมมี hard ด้วย เฮ้ย มันจะตายกันหมดแล้วน่ะ จอ อ๋อ เห็นไหมล่ะ แม่งผมรอด
I am not
Many a grave is hidden in these
ฮัลโหล
There's some goo for ya.
โอ้โห Let's go Talent ก็เป็น Warpath นะ ก็คือมอบความเร็วในการโจมตี โอเค มีเคสกับ Drow Ranger นะ แล้วก็เป็นซุดกับ Warlock ฮะ ที่ support นะ ตัวโหดทั้งคู่
Look who's here. <laughs> Bit of work to do.
เบื้องต้นก็ อันนี้อยู่ในโหมดเทอร์โบนะ ฮะ
Prepare for battle.
By all means.
ลงคลิปล่าสุดไป <laughs> sniper sniper แม่ง ช็อตปาฏิหาริย์เยอะเหมือนกัน
You don't say.
อันนี้ก็จะมา offlane แต่มา Warlock ผมว่าดูดีอยู่นะ
One step at a time.
สุดกลางครับ เคสไปกับดรอเรนเจอร์
Yes.
เอาเอาเมดู เมดู เมดู เม ซูด้า
Oi, one step at a time.
เม ดูซ่า เราอย่าไปยุ่งกับเขานะครับ เราเก็บตังค์ เก็บตังค์
These
เฮ้ย ไว เปอร์
The
faces need
ว่ะ
battle begins.
mashing.
ไม่แย่ skill สองไป เก็บตังค์ เก็บตังค์
Oh, now we're in it.
เจอไวเปอร์ว่ะ เพื่อนๆ
Time for a good scrap.
ที่จริงเคสหรือดรอเล่นกลางน่าจะดีนะ
Indeed.
ให้ซุดไปล่าง แล้วแต่เลยฮะ turbo mode ทำอะไรก็ได้
Here we go.
ไม่ผิด <laughs> ดี เค ฮะ กับ
That way.
ไวเปอร์ เฮ้ย มันมาใส่ผมว่ะ
By all means.
มันอยู่ไหนวะ ไม่กล้าเข้า creep เลยฮะ ท่านผู้ชม เออ เอามาหน่อยดิ Warlock โธ่ เอา เอา เอาเอา
One step at a time.
เอาเอา หลุดเหรอ หลุดเหรอ หลุดเหรอ
Put your lights out.
หลุดเหรอ หลุดเห รอ
It's not time yet, mate.
ตี
Oi, a little blood. First thing in the morning.
จุกรู
<laughs>
รองเท้าก่อนฮะ เน้นความ ไวฮะ
I'll sort this.
ความไวเป็นของปีศาจ ความไวเป็นของปีศาจ
Yes.
นี่ไง กลัวเหรอ กลัวเหรอ
This face is
กลัวเหรอ เอาเอาตายแล้วเนี่ย ตายแล้วเนี่ย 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 หาทำไปนะ เออ หาทำไปนะเนี่ย ต่อไปก็เป็น
Bit of work to do.
แหวน ฮะ โอ้ ผมทำอะไรวะ skill อื้อ
Yes.
มั่วเลย
Indeed.
อืมรัวอยู่โอ้โห
I'll give you
ยังไม่มีเอา ไม่มีใครไปเอาอันนี้
all you can handle.
เติมมานา
Oh, you're in it now, are you?
ซื้อเบเซอร์ โอ้โห เป็น ไง
Here we go.
พอได้ไหม ไวเปอร์ ไวเปอร์ มาดิ มาดิมาดิ
Time for a good scrap.
แรงอยู่ ผมมีแหวนแล้วไม่กลัวแล้ว รวยแล้ว
I'll sort it. Oh.
เฮ้ย ไอ้ Warlock ไปไหนวะ ช่วยหน่อยดิ เออ ตีมัน โอ้ โหถูกต้อง
You don't say. No.
<laughs> ไอ้เกมนี้สบาย มันมี Warlock นี่ ไง
I'll sort this out. I'm under attack.
นี่เนี่ย โอ้โห ไอ้นี่มันสิบเอ็ด เลย
Not yet.
เลยเหรอ เลยเหรอ
I'll sort this.
สิบเอ็ดเลยเหรอ ชาร์จสิบเอ็ดชาร์จเลยเหรอ โอ้โห แม่งแข็ง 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 เอาไวเปอร์แล้วกัน ไวเปอร์แล้วกัน ผมไม่ตาย ผมไม่ตายอ่ะ เออ เออ มันจะตาย ระวังนะน่ะ
Indeed.
ระวังนะน่ะ ระวังนะน่ะ แล้วก็จะตายอีก ระวังตายนะครับ ระวังตายนะครับ
This face is
ระวังตายนะครับ
It's not time yet, mate.
Ah!
ระวังตายนะครับ บอกแล้วครับอุ้ยกอบบินแม่งมาท่านผู้ชม ระวังนะครับ เวนการ์ดฮะ <laughs> อย่างรวย เป็นบูทแล้วกัน บูทแล้วกัน
The Basher is here again.
ได้ไหมวะไทนี่ ไม่เอาดีกว่า เราเก็บเงินของเราดีกว่า อย่าไปเล่นอะไรเขาเลย
That way.
นี่ นี่แน่
You almost had it. What'd you take me for, eh?
เฮ้ยสามตัวเลยว่ะอู้ถ้าสองนี่เสร็จนะ เสร็จนะ
Your middle tower is under attack.
Time for a good scrap.
นี่ไงเก็บช้าไปดิ
Back for me.
เฮ้ยมันเอาอ่ะ มันเอาอ่ะ โอ้แตกปะวะ
Ooh.
เอาเอาไวเปอร์ไว เปอร์ไวเปอร์
What'd you take me for, eh?
ตายเหี้ย
You don't say.
<laughs> เฮ้ยก็บินหนีเว้ย
Bit of work to do.
โอ้วอลล็อก ผมมีวอลล็อกไม่กลัวอะไรบนโลกใบเนี้ย ไม่กลัว ไม่กลัว
Yes.
Rich.
Not yet.
ไม่กลัวดิ
One step at a time.
เอาดิ
Ooh.
เออ บูทก่อนมาเลย
Here we go. No getting away now.
Your bottom tower is under attack.
By all means.
โคตรถึกอะ เอช พี ตอนนี้พันห้าเอาดิเอาดิ
Indeed.
มีชาร์จเหรอ ชาร์จได้เยอะเหรอ
I'm under attack.
ชาร์จได้เยอะเหรอ
Here we go.
ชาร์จได้เยอะเหรอ ชาร์จได้เยอะเหรอ เฮ้ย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 
I've,
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ได้ อยู่
I've been better.
เฮ้ยกอบบินนี่แม่งป่วนว่ะต่อไปก็จะต้องเป็นรองเท้าฮะ
Oi, one step at a time.
เฮ้ยเป็นอะไรวะ เขาเรียกอะไร คาถาฟ้า เออ รองเท้าวะล่ะวะล่ะ
Between you and me,
<laughs> เอามัน เออ
oh, where are my manners?
มา
<laughs> You wear it well, mate. Here we go.
กอบบินเนี่ยติดกอบบินตัวเดียว
Not yet.
ต้องเบดเมลละมั้งเนี่ย เบดเมลก่อนก็ได้ปะ
I'll sort this. It's not time yet, mate.
เบดเมลก่อนเบดเมลก่อน
I concave your head. And it's the
เอ้าเอ้าเอ้า
they got the drop on me.
อย่างนี้ตายนะเนี่ยอย่างนี้ตายเนี่ยอย่างนี้ตายแล้วเนี่ยอย่างนี้ตายเนี่ย
This'll sort you out. It's not time yet, mate. Ooh.
ดราก้อนไนท์เหรอดราก้อน ไนท์เหรอ
Have some of that. Not.
ดราก้อนไนท์เหรอเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
One step at a time. I'm not ready.
ดราก้อนไนท์เหรอ
Oi!
แตก
Not yet! Ooh.
เอ้ย เรียบร้อย
You've been sorted.
เรียบร้อยไปใช้ไทนี่มา
Away.
เฮ้ยนี่เก็บตัวไหนไปวะ Warlock เหรอ โอ้โห
Time for a good scrap.
ได้ว่ะ มาเปลี่ยนเมลแล้ว
Bit of work to do.
น่าจะ ไหว
Invisibility.
หนึ่งหนึ่งเอาไหวอยู่
By all means.
เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า
These faces need mashing.
โอ้โห
I'm under attack.
เราวูวามเกินไป
I'm not ready.
<laughs> Warlock ช่วยฉันหน่อย เอา skill สามฮะ
Here we go.
ถึกขึ้น โอเค
Oh, they got the drop on me.
ต่อไปจะ เป็น
You don't say.
คาถาฟ้านะ
You wear it well, mate.
Your bottom tower is under attack.
I'll sort this out.
โอ้ไม่น่ารีบใช้ skill เลย
I'm not ready.
ถึกครับถึกฮะเฮ้ย เฮ้ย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 
It is not time yet.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร วะอะไรวะอะไรวะตายเนี่ย
You get it? Ah, you
โอ้โหแม่งโคตรแรง
dirty fighter.
โอ้โหเกือบได้เกือบได้
Not so.
ล่างเป็นไงไวเปอร์ไวเปอร์มันเสื่อมแล้วเนี่ยเออโดนไวเปอร์แม่งแจกโอ้โหถ้าเคสดวลแพ้นี่โอ้โหแม่งแพ้ไอ้เหี้ยอยู่เลนนี้โคตรอ่อน
Your middle tower is under attack.
บนต่อดันทุลังฮะ
Bashing. Yes. I'll give you all you can handle.
Your middle tower is under attack.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Time. Ah!
เอากอบบินมึงฆ่านะใช่ไหมกอบบินมึง
Bit of work to do.
หืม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 
I am not.
หืมมึงซ่านะใช่ไหมฮะ
Ha ha!
เป็นทุนมานะ
One step at a time.
เหลือสองพันแล้วฮะ
It's not time yet, mate.
Free money.
Oi! Not yet! I'll sort this out. Middle is missing. Oh, you're in it now.
ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
These faces need mashing.
หมูขนอง BRISTLEBACK เอาเอามาอย่างนี้
Oi! Not yet!
ไวเปอร์ฮะโอ้โหตาย
I'm getting me blood up now. I'm under attack!
ต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้าโอเคโอ้โหตาย ว่ะ
Are you bleeding muck?
เจอสองสามตลอดแต่เราดึงคู่ต่อสู้ได้ก็ถือว่าโอเคนะฮะจริงเหรอวะ <laughs> จริงเหรอวะต้องพูดอย่างนี้ป่ะ
Your bottom tower is under attack.
ครับผมตาย ไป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 
Your top tower is under attack.
โอ้โห ไปสู้ต่อ
Not yet. I'll sort this.
เฮ้ย
Kill.
โอ้โห
It's not time yet.
ไอ้ที่นี่แจกอย่างเดียว เลยเฮ้ยเคสไหวไหมเนี่ยตายสามแล้ว
That way. I'm not ready. Oh! Time for a good scrap.
มีเพื่อนปะวะเพื่อนมาปะวะโอ้โหเพื่อนไม่มาแตกสิครับอย่างงี้
Kill.
โอ้โหเพื่อนไม่มาแตกสิครับอย่างงี้เอาได้ได้สาฟ้าละโอ้ต้องออกไอเทมอะไรวะเนี่ยสองพันหนึ่ง
Your middle tower is under attack.
เล่นแบบกดดันงี้แล้วรอ late game ก็น่าจะดีนะเฮ้ยโอ้โหเลเวลสิบห้ากับเลเวลสิบ
Your middle tower is under attack.
เจริญ
Back to work. Yes.
มาได้ทาฟ้าละ
Indeed. You don't say. Oh, excuse me.
เดี๋ยวขึ้นไปนะบนเดี๋ยวขึ้นไปนะ
Yes.
ใจเย็นใจเย็นเทียมอะไรดีวะ
By all means.
เทียมนี้แล้วกันเฮ้ยได้ว่ะโอ้โหสวยงามโอ้โหไม่มีไม่มี
Here we go.
ไม่มีวาร์ปจ้าไม่มีวาร์ปจ้า
No, I'm not ready.
ซื้อแซงยาชาก่อน
I'll bust your dim.
ไปมาแล้วเอาหน่อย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 
By all means. It's not time yet, mate.
เมดูซ่านี่แหละ
I am not ready. Ooh.
Your bottom tower is under attack.
โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าอยู่ตัว เดียว
They got the drop on me. Boom! Not yet.
ได้รอ late game
Your top tower is under attack.
โอ้โห
Your bottom tower has fallen.
Not yet. Yeah, looks good on you, that does, mate. You don't say.
มา
Your top tower is under attack.
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
Your top tower has been denied.
One step at a time.
สองพันห้าแล้วฮะ
I'll give you.
อืม
I'll sort this out.
จะทำอะไรจะทำอะไรเขาบอกบอกสิต้องดอเฮ้ย
His faces need mashing.
มีไอ้นี่อยู่ Shadow Blade วินบล็อกไปใบ้วินบล็อกไปใบ้
Time for a good scrap.
ให้คีปมันมาให้ทีมเรา ฟาร์มดีกว่า
I'll sort this.
แต่ทีมเราจะวิ่งไปฟาร์มหรือเปล่าแม่งดูท่าเราไม่มาไม่มาว่ะอือหือ
Yes! Bash and No, I'm not ready.
ไปไหนดีวะ ไปไหนด
Bit of work to do.
ี ซื้อ Aghanim Shard ก่อน
Indeed.
ไปกับ Warlock ผมว่าปลอดภัยกว่า เราไม่ค่อยถึกนะ
Oi, one step at a time.
ไม่ค่อยทนมือทนเท้าเท่าไหร่ Bristleback ตัวนี้
There's more where that came from.
ผมชอบเอาของแบบนี้แหละ ได้ได้ได้ตีด้วยไง
That way. Yeah, here's some goo for you. Yes. By all means.
ไปได้ป้อมสักอันนี้เลยฮะ
I'll sort this.
แม่งไทนี่แม่งแรงอะเนี่ย
That way. I'll sort this out.
อืม อืม
It's not time yet, mate.
อืม เออมาแล้ว มาแล้ว
Oi, one step at a time.
มาซื้อชาร์จก่อน
It's not time yet. Indeed.
เมดูซ่าซื้อได้เหรอ นี่โอ้ไวเปอร์มา
His faces need mashing.
นี่ไง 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 ต้องมีตายเหรอวะ เอา skill ก่อน เอา skill ก่อน งง งง โอ้โห แตกอย่างนี้ผมแตก อุ้ย เฮ้ย ถึกว่า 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 Warlock ช่วยหน่อย
It is not time.
นี่เหรอ ไทนี่มึงเก่งเหรอ เมดูซ่าจะตายแล้ว เม ดูซ่าจะตายแล้ว
You wear it well, mate.
เมดูซ่าตายแล้ว เก่งเหรอ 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 เมดูซ่า
All in a day's killing. I'm under attack.
เก็บหมด ดัน ดัน ดัน
Dire's
Here we go.
ไปไซยาชะ
structures are fortified.
อะไรเหรอ ดีเจนเหรอ โอ้โหแฮส
Yes.
มา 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 ดัน ดัน ได้สองป้อม ได้สองป้อม
Yes.
เร็วๆ
It's not time yet, mate.
ไป ดิไปดิ
I am the
Oi!
ตีตี
smartest.
Bit of work to do.
ตายไวเปอร์
It's not time.
ไม่ต้องเล่น
They got the drop on me.
ได้วะ เฮ้ย ตัวอะไรโผล่ มา
Not yet.
เออ เออ
It is not time yet.
เอ อ ไทนี่ไทนี่ ตายวะ
They got the drop on me.
ไม่ตาย
Time for a good scrap.
ไม่ตาย เอ้า ได้เนี่ย
You wear it well, mate.
โอ้โห ไอตัวนี้อีก
I'll sort this.
<laughs> มันมันตรงนี้แหละใช่ค่ะ นี่ไงเจอสลัดขนนะ สลัด ขนนะ
The enemy's bottom tower has fallen.
ไม่ตาย ไม่ตาย
Yes.
เฮ้ โอ้โห เป็นไง ความถึก
Dire's structures are fortified.
Time for a good. Yeah, looks good on you, that does, mate.
อู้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 ต้อง Black King Bar ฮะ เกมนี้
Indeed.
ค่อนข้างชัวร์
For your troubles. Not yet. These faces need mashing.
นี่โคตรเร็ว ดูเลือดแม่งเลย ไป
One step at a time. It's not time yet, mate.
I'll take that.
I'll sort this out. Yes. No, I'm not ready. I am not
เอ้ย รวยรวย
ready.
ห้าสิบเจ็ดซื้ออะไรดีวะ
Bit of work to do.
Black King Bar เห รอ อืม ไม่น่าดีว่ะ
By all means. Here we go.
ตามมาเด็ก ๆเอาป้อมบนดีกว่าวะ
Not yet.
Oh, this is flocking
มา
You don't say.
ridiculous.
Not yet.
ค้อนนี่แหละ วะ
Oh, where are my manners? Ah!
ไวเปอร์แตกไวเปอร์ แตก
This'll do for you. I'm under attack.
<laughs> เอ้ย ชอบอยู่คนเดียวเลยอ้าวแล้วช็อตซะงั้น
I'm arrived proper basher.
อ่ะได้ป้อมบนแน่นอนถ้าอย่างงี้
Oi, one step at a time. One step at a time.
The enemy's top tower
Go go go
I'll sort
has
let's go
this out.
fallen.
ต่อไปซื้อ
You want some of this, son? Oh, excuse me. <laughs>
บี เค บี
No, I'm not ready. Oi! Not yet! By all means.
อ้าว อยู่กลางหมดเลย
It's not time yet, mate.
แล้วป้อมสอง
It is not time yet. You get it?
The
วะ
You don't say.
enemy's top tower has fallen.
I'm not ready. I am not ready. I'll concave you. Ah! Oh, where are my manners?
เฮ้ยกอบบินกอบบิน
This'll sort you out.
แตกปะวะ โอ้โห ผมแตก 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 แต่ผมวิ่งเร็ว ผมวิ่ง เร็ว
Oi, one step at a time.
ผมวิ่งเร็ว ผมวิ่งเร็ว
Now this, you take proper smart.
ผมวิ่งเร็ว ผมวิ่งเร็ว ผมใส่ skill ผมปาอันนี้ใส่ โอ้โห น่าจะชนะ น่าจะชนะ เอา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 
It is not time yet.
<laughs>
You get it?
ดูเลือด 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 โอ้โห โอ้โห
These faces need mashing.
ไป
Dire's structures are fortified.
ซื้ออะไรดีวะ ฮาร์ดไหม ตอนนี้น่าจะฮาร์ดเกมมัน ได้เปรียบเว้ย
The enemy's middle tower has fallen.
ไปฮาร์ดแทงให้เพื่อนหน่อย หมดหน้าที่เราแล้ว
Yes. It's not time.
Yeah, looks good on you, that does, mate.
ตุ้ม ตุ้ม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 
Yeah, I'm getting me blood up now.
หมดหน้าที่แล้วฮะแทงให้เพื่อนละเลือดไม่ลด
Ah, you didn't need that anyway.
The enemy's middle tower has fallen.
เป็นไง BRISTLEBACK ผม
The enemy's middle barracks has fallen.
Not yet.
โอเค
The enemy's middle barracks has fallen.
เฮ้ยดูดี
Bit of work to do.
ต่อไปก็แปลง คาถาฟ้าเป็น
It's not time yet, mate. Here we go.
น่าจะเฮกคิงบาร์ดีกว่า
Time for a good scrap. I'll sort this out.
late game เราแพ้แค่เมดูซ่า
I'll sort this.
ก็ไม่น่ากลัวอะไรนะ
Not yet.
carry เราโหดกว่า
It all makes sense now.
No, I'm not ready.
ไปฟาร์มแล้วฮะ ไปฟาร์มแล้วฮะ ดี เค
Here we go.
ดี เค
I'm not ready.
ไม่โหดแล้วมั้ง
It is not time yet. You get it?
ไป
A clubbing.
Dire's structures are fortified.
They got the drop on me. Oi, one step at a time.
เอาเว้ยช่วยหน่อย เอ้าไบเปอร์ยืนอย่างนี้ก็แตกสิลูกพี่
I'm under attack.
ไอ้นี่เหรอ เฮ้ย ไอ้เชี่ยไวเปอร์ทำไมไม่ตายวะ โอ้โห แตกอย่างงี้
That way.
นี่ไง ใส่อ้วกไปก่อน ลดเกาะ มันมีประโยชน์อยู่แล้ว ใส่ไป โอ้โห แล้วใส่สลัดขน สลัดขน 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 แล้วสโล แล้วสโล สลัดขน อ้าว อย่างนี้เรียบร้อย อย่างนี้เรียบร้อย
Put your lights out.
อย่างนี้เรียบร้อย
Ah!
อย่างนี้เรียบร้อยฮะ เออ มันมีไอ้นี่เหรอวะ บัตเตอร์ไฟเหรอวะ ทำไมมันตีไม่โดนวะ
It's not time yet, mate.
เพื่อนตายหมดเลย เรารอดคนเดียว
Oh, they got the drop on me.
วิ่งไปวิ่งมา
The enemy's bottom tower
Bit of work
<laughs> มา
has fallen.
to do.
ตีป้อมแบบอย่างเงี้ย
Not yet. It is not time yet. You get it?
อื้อหืออื้อหือ
For your troubles.
โอ้โห โอ้โห มี damage มี damage
Not yet. Oi! Not yet.
The enemy's bottom tower has fallen.
โอเค แล้วก็ซื้อ
Have some of that.
เฮกครับ เฮก เอ อ
It's not time yet, mate.
ไอ้นี่เกิดแล้ว มันน่า จะบิงมา
I am...
The enemy's bottom barracks has fallen.
นี่ไง
The enemy's bottom barracks has fallen.
โอ้โห ผมแตกอย่างงี้ อย่างงี้ผมแตก
It's not...
โชว์ความถึกหน่อย โชว์ความถึกให้ประชาชนหน่อย ผมมี heart ด้วย เฮ้ย มันจะตายกันหมดแล้วน่ะ จอ อ๋อ เห็นไหมล่ะ ทำไมผมรอด
I am not
Many a grave is hidden in these
ready.
ฮัลโหล
Here's some goo for you.
โอ้โห โคตรถึก
Bright and breezy.
เพื่อนจบแล้วแหละเกมเนี้ย
The enemy's middle tower has fallen.
จบแล้วครับ นาย เมื่อกี้ผมไม่ตายละ โอ้คิดถูกครับที่ออก
By all means.
ออกฮาร์ด สามทางได้ไหม
I'll sort this.
R S N and go top แน่ๆโค้ด
Faces need mashing.
เฮ้ยเฮกแม่งเลยเฮกแม่งเลยนี่กอบบินไปไหนวะเอ้ยไทนี่แม่งมันไส้มันวะมันไส้มันวะเอ้ยไทนี่แตกเมดูซ่าเป็นไงมานี่ดิ <laughs> ไอ้ไงเมดูซ่าไอ้เฮ้ยบุกที่สิบสองโคตรโหดเฮกแม่งเลยแล้วสโลแล้วสกิลมีตึ้ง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 กูตายตายเอ้าได้เฉยโอ้โห
Your top tower is under attack.
เราวิ่งเหยียบระเบิดมาดิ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
The enemy's top tower has fallen.
โคตรถึก อ่ะ
Your top tower is under attack.
จริงๆอันเนี้ย วี เค ไป ไหนจ๊ะ
The enemy's top barracks has fallen.
ถึกเหรอถึกมากเหรอไวเปอร์ก็ได้ไวเปอร์ก็ได้เออ
You now have mega kills.
<laughs> คิวสิบสามตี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 โอเคฮะ
Radiant victory!
ก็จบไปแล้วฮะสำหรับการเล่น BRISTLEBACK ในโหมด Turbo ฮะมันเลยทีเดียวสนุกมากยังไงก็แนะนำกันได้นะครับสำหรับเกม Dota ทู นะฮะมือใหม่ฮะเด็กใหม่ฮะหรือจะคอมเมนต์มาเล่นด้วยกันก็ได้นะแนะนำก็ได้นะโอเคฮะฝาก Buffalo Law ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับหืมหืมหืม